ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ซอยหนองปิงเขาทอง 21 ค่ะ ตำบลหนองปิง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้โมจะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาบอกว่าโอ้โหให้เยอะนะคะ แล้วก็ คนแก่อะไรก็ทานฟรีนะคะ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสาค่ะ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ
เส้นใหญ่แห้งก่อนนะ
ได้ค่ะ เอา3เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะได้กินให้เขาดูว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงค่ะป้าสา โอ้โห เดี๋ยว
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งสั่งนะ
เดี๋ยวนะคะ
ถึงสามไม่ไหวนะ
อันนี้คือควักเส้น คือโอ้โห จะล้นตะกร้อแล้วค่ะป้าสา อือหื
ถั่วตำใหม่ๆเลย
อ ถั่วตำใหม่ๆเลยนะคะ ตำเอง คั่วเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ขายข้าวด้วยเหรอจ๊ะ
ขายข้าวด้วย
อ๋อ เอาข้าวด้วยดีกว่า
เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อ๋อ โอ้โห เดี๋ยว ชามเท่าไหร่คะน่ะ
30เท่ากัน
โอ้โห ดูดิทุกคนค่ะ ให้เส้นเยอะมาก อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ ใส่อะไรบ้างจ๊ะ ก็มี นะ ชูรส อันนั้นอะไรคะ น้ำมันหมูอ๋อ
กระเทียม
กระเทียม น้ำตาลจ้า นั่นๆ ถั่วคั่วใหม่เลย
หัวตามเสร็จเมื่อกี้นะ
นี่โอ้โห ตำเสร็จเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ ตำมือเลยปะคะเนี่ย
ตำมือตำครกนะ
อือหือ พริก ไม่ใช่พริก กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
จ้ะ เสร็จแล้วใส่อะไรต่อจ๊ะ
ใส่หอมผักชี
หอมผักชี
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
หมูตุ๋น
มามีหมูตุ๋นด้วย
ลองก่อน
ได้ค่ะ
หอมถั่วไหม
หอมค่ะ อือหือ น่ากินค่ะ นี่ โอ้โห นี่30เหรอคะ
ค่ะ
นี่นะคะทุกคนค่ะโอ้โห
ลองก่อนลองก่อน
ให้น้ำซุปด้วย นี่เขาให้น้ำซุปด้วยโอ้น้ำซุปสีสวยมาก
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปกินมาค่ะไปค่ะ
แต่ยกให้พี่ก็ แล้วเต้นอะไร
เอาเส้นเล็กแห้งอีกหนึ่งค่ะ
นั่งโต๊ะหน้าได้ไหมโต๊ะไหนก็ได้นะ
ได้ค่ะ เอาเส้นเล็กแห้งอีกหนึ่งค่ะ
นั่นก็ลูกค้านั่นนั่งกันอยู่นะ
อ๋อ เอาลูกเหรอคะ หนูนึกว่าลูกค้า
ลูกค้าเนี่ยแต่เรียกแม่หมด
อ๋อเรียกแม่หมด โอ้โห โอ้โห
ข้าวผัดไก่
เส้นเยอะมากค่ะทุกคน
คนที่ลงเฟซไปนะเขาขอใส่ถุงไปนะ
ขายมานานยังคะ กี่ปีแล้วอ่ะ
นานแล้ว หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วนะคะ
ก็ขายไปอย่างนี้เนี่ย
ซอสนะจ๊ะบรรดาซอสต่างๆนะคะ อะไรจ๊ะ กระเทียมนี่เป็นแบบเหมือนน้ำมันหมูนะกระเทียมเจียวน้ำมันหมูค่ะ
น้ำมันหมูใช้น้ำมันหมูอ่ะ
นี่ถั่วจ้ะ
ตัวเองลองกินดูมันจะดีกว่า
ถั่วก็ให้เยอะนะเนี่ยโอ้โห นี่จ้ะโอ้โห นี่ปรุงนะจ๊ะ
ก็นั่งได้ตรงนั้น
อันนี้อะไรจ๊ะ
นี่หมูตุ๋น
อ๋อหมูตุ๋นนี่ หมูตุ๋นนะคะ แล้วเมนูอะไรที่ใส่หมูสับอะคะต้มยำเหรอคะ
ใส่หมูนี่หมดเลยต้มยำไม่ได้ใส่แล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อหมูสับไม่ได้ใส่แล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
โอเค
แต่ให้พี่
จ้ะ น้ำซุปจ้ะใบผัก ราคา30ข้าวก็30เหรอคะ
อ่า
ข้าวก็30นะจ๊ะ มีคุณหลานหรือคุณลูกช่วยคะเนี่ย
หลาน
คุณหลานนะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูป้าสาทำ ข้าวผัดไข่นะคะ ร้านนี้เขาขายทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวเลยนะ เส้นก็จะเห็นมีเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่นะทำไมเยอะอย่างนั้นน่ะ โอ้โหทุกคนค่ะเดี๋ยว อันนี้เหรอ30อ่ะ
ใช่
โอ้โห เยอะมากค่ะตัวเอง อยากกินเลยอ่ะ ป้าใจขอกะเพราหมูสับหนูจานหนึ่งได้ไหมคะ
จ๋า
นี่ใส่ไปแล้วจ้ะ นี่ อ้าว อันนี้ข้าวผัดไข่นะคะ
ค่ะ
จานหนึ่งก็เต็มกระทะพอดี <laughs> ป้าสาโทษทีค่ะเอ้ยทำไมโมเรียกป้าใจวะป้าสา ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวอันไหนขายดีกว่ากันคะป้าสาพอกันเลยนะคะ
พอกัน
อืม อืม
เดี๋ยวขายดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวขายดีกว่าจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวแบบคือให้เยอะมากมาดูข้าวนี่โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ ข้าวผัดไข่นะทุกคน คือเมื่อกี้
อร่อยนะเนี่ย
อร่อยใช่ไหมคะโหอยากจัดเลยอะแต่ละอย่างนี้ให้ไม่น้อยเลยค่ะ
ใช่
เรียกว่าให้เยอะเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน เอาไปตักตรงนู้นเหรอคะรอด้วยค่ะ รอหนูด้วย ชืบ
หอมไหม
หอมค่ะโอ้ อือหือทุกคนค่ะ30ล้นจานเลยค่ะ โอ้โหโอ้โห คืออิ่มอะ ถ้าแบบว่าเอานี่
อร่อยนะ
กินอิ่มไป3มื้อเลยนี่ป้าสาบอกอร่อยนะคะ นี่ขอดูเลยจ้าตัวเอง เดี๋ยวนะ1 2 3ขอบคุณค่ะ กะเพราป่าโอ้เป็นกำเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่อือหือ นี่ ไปดูกันนะจ๊ะใกล้ๆกันเลย กะเพรานี่หอมเนาะ
หอมก็ข้าวป่า
จ้ะ โอ้ข้างหลังมีแบบเขากำลังเลื่อยต้นไม้กัน
เรื่อยจะมา
จ้ะ นี่30เหรอคะอันนี้ก็30เหรอโอ้โห
30 เข้ากันหมด
กะเพราโคตรกะเพราโคตรข้าวนะคะโคตรทุกอย่างเลยคือแบบโอ้โหเยอะมาก
กินให้หมดนะคะ
โอ้ ป้าสาบอกว่ากินให้หมดนะ <laughs> เยอะมากค่ะทุกคน
กินไม่หมดใส่ถุงไป
ค่ะ เขาก็มีน้ำซุปให้ทุกจานเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะแต่หนูกินก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้30นะทุกคนเยอะมากค่ะเขาให้เส้นให้หมูอะไรแบบเยอะมากค่ะนี่ เดี๋ยวเรามาคนกันเลยถั่วก็เยอะนะถั่วคั่วเอง คือร้านนี้เขาไม่ได้แบบลวกผักนะ เขาจะให้มันแบบสดๆเลยอยู่ข้างล่างเลยนะคะ หมูก็เพิ่งเคยลองทานเดี๋ยวจะลองกินเส้นใหญ่ก่อนเขามีน้ำซุปมาให้ด้วยน้ำซุปฟรีค่ะ ทานคู่กันนะคะ
มาแล้วว่างงานไงนะมายืนกินลมชมวิว
เส้นเยอะมากอ่ะคือใครมานี่อิ่มยันเย็นเลยนะเนี่ย
เออยังดียังดีกว่าไม่ได้
กินเลยค่ะ หมูคล้ายหมูต้มนะ หอมถั่ว น้ำซุปรสชาตินัวมากค่ะ ได้ความอิ่มแน่นอนนะคะแล้วก็ถูกราคาประหยัดนะคะ เดี๋ยวลองมากินข้าวกันบ้างนะคะแต่ข้าวเสียใจ นี่ ทุกคนข้าว30ค่ะโอ้โหเดี๋ยวนะกะเพราหมูคลุก30ค่ะ นี่ค่ะ ให้เยอะมากเยอะจริงๆเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ หมูสับแล้วก็ให้กะเพราเยอะนะเขาบอกเป็นกะเพราป่า ดีเลยค่ะ หอมกะเพราเลย ข้าวนุ่มใจได้เลยค่ะ น้ำปลาใส่ไปได้เลย ผัดกะเพราได้หอมนะคะ เพราะว่า โมว่าเขาใส่กะเพราเยอะอะ คือเขาไม่ห่วงกะเพราเลยค่ะ โมก็กินคำใหญ่ค่ะ เป็นหมูสับ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่านะคะ
แต่ที่เขาสั่งกับข้าวนี่เขาไปไหนล่ะ
น้ำซุป เห็นบอกว่า อะไรนะ ให้กินฟรีเหรอคะ คนแก่คนอะไร
มาเกินเด็กเล็กกินฟรีหมด
เด็กเล็กกินฟรีหมดเลยนะคะ โอ้โห
คนไหนไม่มีเงินมากินได้
คนไหนไม่มีเงินมากินได้
ใช่
ใจดีมากๆเลยค่ะป้าสา
แต่คนที่ลงเฟซให้เขาบอกเป็นคนอะไรใจดีอย่างเงี้ย
ใจดีมากเลย โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากมาช่วยอุดหนุนร้านป้าสาด้วยนะคะ แกแบบว่าให้เยอะ น่าสนับสนุนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ